เราตื่นเช้าๆ เราเปิดประตูหน้าต่างบ้านครั้งใด เราก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านสองชั้น มีพื้นที่หน้าบ้านกว้าง 2 ไร่ สนามหญ้า ต้นไม้เขียวชอุ่มพุ่มไสว มีดอกไม้สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีชมพู แมลงบินว่อน รั้วรอบขอบชิดเป็นสแตนเลสมันวาว เราเห็นทุกวัน สวยงามครับ ขอบคุณมากครับที่ปลูกไว้ให้เราดูทุกวัน เราเห็นเรามองสดชื่นรู้สึกดีจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณครับคนรวยที่ปลูกบ้าน แล้วก็มีคนอยู่อาศัย มีความพลุกพล่านอยู่ในบ้านตลอด มีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหว เงินทองเคลื่อนไหว ชอบครับ ชอบชอบ ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วรู้สึกดีครับ ขอบคุณมากครับที่ทำให้ความรู้สึกของฝั่งตรงข้าม แจ่มสดใสสบายตาและสบายใจทุกวัน ผมก็ตอบแทนคุณด้วยการวาดรูปสวยๆ สีสันสนุกๆ ให้ดูกลับคืนไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอบคุณคนรวยพันล้านหมื่นล้านทุกท่าน ขอบคุณคนสวยคนหล่อ ขอบคุณเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนที่สุขภาพดีเข้ามาชมคลิปนี้ แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เฮงๆ รวยๆ ทุกเช้า ทุกวัน รับทรัพย์ รับทรัพย์ รับเงินรับทองนะครับ